สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วกันนะคะสำหรับที่ใครมาใครที่เข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ พูดผิดพูดถูกอยู่เรื่อยเริ่มต้นคลิปมาก็ผิดเลยนะคะ ไม่รู้จะรีบไปไหน อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะมาดูวิธีการเก็บขอบตะกร้ากันนะคะก่อนอื่นเราก็จะมาเก็บด้านข้างกันก่อนนะคะ อันนี้เราสอดเก็บไว้สองช่องเนาะจากคลิปที่แล้วนะคะเราก็จะสอดเก็บต่อนะคะ นี่ อีกสักสองช่องนะคะ นี่ก็จะมีความแน่นหนานะคะมากขึ้นพอเวลาเรามาใส่ของหนักนะคะเขาก็จะไม่ ไม่ปีออกนะคะไม่แตกนะคะ เนี่ย พอเราใส่ของหนักๆหิ้วหนักๆนะคะถ้าเราสอดสองเส้นหรือสองช่องหรือสามช่องนะคะเขาจะเส้นเขาก็จะแยกออกจากกันก็จะแตกช่วงตรงกลางช่วงรอยต่อนะคะเพราะว่าเคยทำมาแล้วเคยใช้เองด้วยแล้วก็เป็นแบบนั้นนะคะถึงบอกว่า ให้สอดไปหลายๆช่องนะคะสำหรับมือใหม่หัดสานนะคะที่หัดสานก็แนะนำว่าวิธีการสอดเส้นก็ให้ตัดแบบนี้นะคะ ตอนแรกเราตัดเส้นเป็นแบบนี้ใช่ไหม เราจะตัดเส้นให้เขาเป็นโค้งๆแบบนี้นะคะปลายเส้นเนาะ ตัดปลายเส้นเก็บปลายเส้นให้เขาเป็นโค้งๆแบบนี้เพื่อจะง่ายต่อการสอดเส้นนั่นเอง เนี่ย ถ้าเราเก็บแบบนี้ เนี่ย เราก็จะสอดเก็บได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่ ก็จะทำให้เส้นของเราไม่ฉีกนะคะ เพราะว่ามือใหม่ที่หัดทำนะคะยังไม่รู้จังหวะในการสอดเส้นเนาะพอไปชนเราก็จะไม่รู้ว่ามันชนอีกเส้นหนึ่งอยู่แล้วก็จะ ดันทุลังดึงไปแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมเจอแล้วนี่ก็จะทำให้เส้นของเราฉีกแตกแบบนี้ได้นะคะก็จะทำให้เส้นเราไม่สวยเนาะ ถ้าเรา สอดไปแบบนี้เดี๋ยวก็จะเก็บง่ายกว่ากันเยอะนะคะ ขนาดตัดปลายโค้งแล้วนะคะ <laughs> ยังมีชนไปอีก ก็จะเก็บแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราไล่เก็บมาแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะทำการตัดและเก็บเส้นด้านข้าง ตัวนี้ก่อนนะคะ ก็คือจะตัดแบบนี้นะคะ ตัดแบบนี้ตัดไม่ให้เขาเลยเส้นอ่าช่องถัดไปแบบนี้นะคะ นี่ ตัด นะคะเห็นไหม ตัดแล้วเราก็จะเก็บปลายเส้นเข้าแบบนี้นะคะเพื่อไม่ให้เห็นเห็นปลายเส้นเนาะถ้าเราตัดเลยบางครั้งก็ ก็จะเห็นปลายเส้นถ้าถ้าเราตัดเก็บแบบนี้นะคะบางที เนี่ยถ้าเราตัดเก็บแบบนี้บางทีเขาก็จะเห็นเห็นปลายเส้นโผล่อยู่ตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะตัดเก็บแบบนี้ก็จะสวยงามกว่านะคะ ก็จะ มองไม่เห็นนะคะมองไม่เห็นช่วงรอยต่อเนาะ นี่ก็เก็บปลายเส้นเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาดูวิธีการทำเก็บขอบตะกร้ากันวิธีการทำมาสัก วิธีเก็บขอบตะกร้านะจ๊ะนะจ๊ะ ก็จะนี่เลย วัดเอารอบตัวนี้ก็ได้นะคะง่ายๆไม่เต็มเปลืองเส้นด้วย ตัดประมาณนี้นี่คือเส้นที่หนึ่งตัดชึบ จากนั้นก็สอดเส้นนะคะ สอดเส้นเข้าไปด้านในแบบนี้ นี่เห็นไหมคะ เส้นที่เราล็อกลงมาไว้ตั้งแต่แรกนี่เห็นไหม เราก็สอดเส้นพลาสติกนะคะอีกหนึ่งเส้นที่เราตัดเมื่อกี้นะคะหนึ่งเส้นเข้าไปด้านใน สอดเข้าไปให้รอบเลย สอดเข้าไปให้รอบๆเลยนะคะ นี่ จะทับเส้นตัวนี้อยู่นะคะเห็นไหมพอเวลาเราสอดไปแบบนี้นี่เขาก็จะทับเส้นตัวนี้นะคะนี่ไม่ได้อยู่ด้านล่างนะ สอดไปเขาก็จะทับเส้นตัวนี้นะคะ นี่ เห็นไหมสังเกตดีๆนะเขาไม่ได้อยู่ด้านล่างนะคะเขาจะอยู่ด้านบนเส้นตัวนี้ ก็จะสอดเก็บไปเรื่อยๆเลย สอดเก็บไปจนรอบเลยนะคะ นี่ ชึบ นี่เสร็จแล้วนะคะหนึ่งเส้น แล้วก็ตัดอีกหนึ่งเส้นนะคะจะใช้สองเส้นนะคะในการเก็บขอบนะคะ มาเลยวัดมาแบบนี้เลยก็จะสอดประมาณ สองสาม ช่องประมาณนี้ การทำการตัดชึบ จากนั้นนะคะเส้นที่สองเราก็จะทับด้านนอกแบบนี้นะคะ นี่ทับแล้วก็เส้นที่เรายังไม่เก็บก็เก็บลงมาสอดช่องที่สอง ช่องที่สองแบบนี้เลย นี่คือวิธีการเก็บขอบตะกร้านะคะ ก็จะเก็บแบบนี้เลยใช้สองเส้นนะคะในการเก็บขอบตะกร้าก็คือเส้นหนึ่งจะอยู่ด้านในเส้นหนึ่งจะอยู่ทับอยู่ด้านนอกแบบนี้เห็นไหมคะ ทับแล้วก็เส้นที่เรายังไม่พับเก็บแล้วก็เก็บลงมา นะคะ งงไหมทุกคนงงไหม ที่กำลังดูอยู่งงไหมคะ ไม่งงเนาะ นี่ ไหม อันนี้คือเก็บแล้วขอบเขาก็จะเป็นแบบนี้เขาก็จะเป็นขอบเดียวกันไปเลยนะคะไม่แบ่งเป็นสองขอบเนาะก็จะเป็นขอบเดียวแบบนี้ไปเลย ก็จะเก็บแบบนี้นะคะ ให้รอบตัว กระเป๋าของเราเลย นี่ก็จะได้ขอบแบบนี้นะทุกคนนี่ ก็จะเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆเส้นที่เราล็อกไว้ตั้งแต่ตอนแรกเราก็ดึงด้วยเหมือนกันนะคะถ้าอยากให้ขอบสวยเนาะเส้นที่เราล็อกไว้ตอนแรกก็คือเราก็ดึงไปด้วยนะคะ เราก็สอดเก็บลงไปเรื่อยๆเลยเพื่อความแน่นหนาของตัว กระเป๋าเรานั่นเอง นะคะ ก็สอดเก็บลงไปแบบนี้เลย เนี่ย เส้นที่เราอ่าล็อกแล้วนะคะเราก็ดึงอีกนะคะ ดึงแล้วก็สอดเก็บลงไปยาวๆ แบบนี้เลย นะคะ แล้วก็จะเก็บแบบนี้นะคะให้รอบ ขอบตะกร้าเลยค่ะ หลังนะหลังจากที่เราเก็บเสร็จนะคะเก็บลงหมดแล้วขอบตะกร้าเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ นี่เห็นไหมคะ ส่วนเส้นนะคะปลายเส้นที่เหลือนะคะ นี่ก็จะเท่านี้ หลังจากนั้นเราก็เก็บสอดเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ สอดเก็บซ่อนเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ ค่ะส่วนเส้นด้านในก็ตัดไปเลยนะคะตัดทิ้งไปเลยแบบนี้ ไม่เป็นไรนะคะอยู่ด้านในไม่ได้โชว์ด้านนอกเนาะ ก็ตัดเก็บไปแบบนี้เลย ตัดลงไปเรื่อยๆนะคะ ตัดออกให้หมดเลย อันนี้คือสำหรับเส้นที่อยู่ด้านในนะคะ นี่ เก็บเสร็จแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็จะเก็บเส้นด้านนอกนะคะเส้นด้านนอกเราก็เก็บเหมือนกันนะคะคือเก็บไปแบบนี้เลยค่ะ ก็จะตัดเก็บแบบนี้ไปรอบๆเลยนะคะรอบตัวตะกร้าของเราเลยตัวกระเป๋าของเรา นี่ เราตัดหมดแล้วสมมติว่าเราตัดหมดแล้วเราก็เก็บแบบนี้ นะคะ ก็จะซ่อนปลายเส้นนะคะ ได้อย่างดีแบบนี้เลยไม่เห็นช่วงรอยรอยที่เราตัดเส้นเลยนะคะ เก็บเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่สายกันนะคะ ทีนี้ อันนี้คือสายนะคะ อันนี้คือสายเปียสี่ที่เราสอดใส่ในสายยางเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ อันนี้คือเราจะใส่แบบถัก ถักสายกับตัวกระเป๋าเลยนะคะ เราจะไม่ได้ตอกหมุดเนาะ ไม่ได้ตอกหมุดตอกกระดุมนั่นเอง บางคนก็เรียกหมุดนะคะ บางคนก็เรียกกระดุมเนาะ เราก็เรียกทั้งสองเหมือนกัน เรียกทั้งหมุดและกระดุม <laughs> มันก็คือตัวเดียวกันนะคะ อันนี้เราจะไม่ได้ตอกกระดุมเนาะ เราจะถักแบบนี้ลงไปเลยนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะที่หัดทำนะคะ แล้วก็ดูอยู่นะคะ ก็คืออุปกรณ์จะมีอะไรบ้าง ก็มีแค่เส้นพลาสติกกับสายยางนะคะ หรือใครไม่อยากใส่สายยางนะคะสำหรับมือใหม่หัดสานที่ กำลังดูอยู่นะคะ ไม่ใส่ก็ได้ ก็สวยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าใส่ก็ก็ดีนะคะ ก็จะนิ่ม เวลาที่เราถือแบบนี้เนาะ อันนี้จะเป็นสายยางนะคะ สายยางใสนะคะ ไว้ทำหูกระเป๋า นี่แบบอ่อนนะคะ ก็จะสามเมตรยี่สิบบาทนะคะ สิบห้าเมตรหนึ่งร้อยบาท สำหรับสายยางเนาะ อันนี้เราก็จะมาดูกันนะคะ ว่าเราจะใส่เส้นที่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มาดูเส้นที่สี่ซิได้ไหม เส้นที่สี่จะอยู่ตรงนี้ โอเค เราลองใส่เส้นที่สี่ดูนะคะ ก็จะจับเส้นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็จะนับมา แล้วเราก็จะสอด แต่ที่จริงมันต้องสอดใส่แบบนี้ เส้นที่ห้าเลย อ่า ลองสอดใส่เส้นที่ห้าก่อนแล้วกันค่ะ โอเค นี่เขาก็จะเป็นแบบนี้ เส้นที่ห้าเนาะทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะเป็นเส้นนี้ สอดสายยางเข้าไปด้านในเลยแบบนี้นะคะ โอเค เส้นที่ห้าพอดีนะคะ หูกำลังสวยเลย แบบนี้ อ่ะ สอดเก็บไว้ทั้งสองด้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาเป็นเส้นที่ห้าแล้วกัน สายยางก็ยัดลงไปเลย หมุนหมุนหมุน เส้นที่ห้านะคะทุกคน นับจากด้านข้างเข้ามาด้านในจะเป็นเส้นที่ห้า แล้วก็สอดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็สอดสายยางเข้าไป นี่ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ จากนั้นเราก็จะมาร้อยเส้นยึดกับตัวกระเป๋ากันเลยนะคะ ให้แข็งแรง ก็จะจับเป็นคู่แบบนี้ นี่ นะคะ ก็จะทำให้เขาเป็นเส้นคู่แบบนี้นะคะ ไปด้วยกันทั้งสองฝั่ง ก็จะทำการเก็บเส้นแบบนี้ นี่นะทุกคนเก็บแล้วก็จะเก็บแบบนี้เลย นี่เห็นไหมคะ เก็บแค่นี้ก็เสร็จแล้ว ถ้าใครอยากสวยงามก็เก็บเพิ่มเติมอีกก็ได้นะคะ ก็จะทำให้เส้นเขาเป็นคู่ไป อ่า จับคู่เขาแบบนี้ แล้วก็สอดลง แบบนี้ นะคะ เก็บไปเส้นนิดนึง เพราะว่าเส้นเขาแตกเนาะ ก็จะสอดยาก ก็จะสอดไปแบบนี้นะคะ นี่ มีเส้นผมด้วย ก็จะสอดลงไปแบบนี้เลย อ่า เส้นผมนะคะ เส้นผม เขาก็จะดูเหมือนเหมือนเป็นดอกไม้ประดับไว้ด้วยเลยเนาะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เนี่ย เท่านี้ก็แข็งแรงแล้วนะคะ ทนทานแล้วนะคะ ใส่ของหนักก็สบายนะคะ ไม่เป็นไร ถ้าเราอยากจะเก็บลงอีกก็ได้นะคะ เก็บลงอีกสักช่องหนึ่งก็ได้ ช่องหนึ่งสองช่อง อ่ะ เก็บลงมาอีกแล้วกัน เนี่ย อันนี้ลงมาแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ตัดเก็บแบบนี้ สอดเก็บเข้าไปด้านในเลย ก็จะเหมือนเป็นโบนะคะ นี่ สวยไหม ก็จะได้แล้วนะคะ สำหรับมือใหม่หัดสานนะคะ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะคะ เส้นพลาสติกกับสายยางแค่นั้นนะคะ อ่า เส้นพลาสติกหนึ่งกิโล ถ้าไซส์นี้ก็สี่ใบประมาณสี่ใบ สี่ใบหรือห้าใบก็ได้ ประมาณนี้นะคะ อ่า ก็ขึ้นอยู่กับการตัดเส้นของทุกคนด้วยนะ ว่าเราตัดยาวหรือไม่ยาว ถ้าตัดไซส์ตามที่เราบอกก็จะได้อยู่นะคะ สี่ใบ ประมาณนี้ ประมาณสี่ใบ ก็จะได้ใบเล็กอีกสักใบหนึ่งอยู่ก็คิดว่าน่าจะได้เนาะ สายยางก็สามเมตรยี่สิบบาท สิบห้าเมตรหนึ่งร้อยบาท สายยางก็เมตรละหนึ่งใบนั่นเอง ก็ตีไปคร่าวๆเอาเมตรละหนึ่งใบ เพราะว่าหูหูตะกร้าของเรา ไม่ใช่เลยแล้วเหรอ <laughs> ทุกคนมัวแต่พูด มาตัวคุยเพลินๆเลยนะจ๊ะเลยนะจ๊ะ เนี่ยแค่นี้ก็พอ โอเค สายยางก็ตีไปเมตรละ หนึ่งใบ เพราะว่าหูกระเป๋าเราเนี่ยก็ใช้ ก็เราก็ตัดสี่สิบเซนติเมตรเองนะคะนี่ สี่สิบเซนติเมตรสองข้างก็แปดสิบก็เหลืออยู่อีกเนาะ อีกยี่สิบเซน โอเค เพราะว่าหูเราเอามาตรฐานคือสี่สิบเซนติเมตรนะคะ ตัวนี้ไม่ได้มีตะกร้อคล้องนะคะ ไม่ได้มีตะกร้อแล้วก็ไม่ได้มี สายคล้องนะคะ แล้วก็จะทำใส่แค่หู ง่ายๆนะคะสำหรับมือใหม่เนาะ สำหรับไซส์นี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ถ้าเป็นราคาส่งนะคะ ราคาส่งใบละแปดสิบบาทนะคะทุกคน ราคาส่งใบละแปดสิบบาท หกใบนะคะ ถึงจะได้ในราคาส่งเนาะ ไซส์นี้ หกใบได้ในราคาใบละแปดสิบ อ่ะ สอดช่วงรอยต่อ ยุ่งแล้วยุ่งแล้ว เราต้องต่อนะเนี่ย ดูทุกคน ผลงานของเราก็คือ แบบนี้นะคะ เจอช่วงรอยต่อพอดี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องต่อเส้นไปให้ยาวๆ ต่อเส้นไปเลย สอดทับไปนะคะ เพื่อไม่ให้เส้นหลุดเวลาเราต่อสายนั่นเองนะคะ เนี่ย ปัญหาที่เราเจอนะคะ <laughs> ทุกคนเจอเหมือนเราหรือเปล่า เราจะเจอปัญหาแบบนี้ อ่ะ ด้านนี้เราก็จะสอดมาประมาณนี้ อันนี้เราก็จะสอดทับมาไว้เลย ชึบ เก็บ เรียบร้อย ด้านนี้ก็ ตัด เก็บ ก็เรียบร้อย หลังจากที่เราเก็บ อ่า เส้นตัวนี้สอดทับเข้าไปเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเก็บสายกันต่อ ทีนี้ไม่หลุดแน่นอนเพราะว่าสองเส้นแล้ว นี่ แต่เส้นเรานี่สิทับกัน โอเค ดึงลงมาเลยนะคะ แบบนี้ ชึบ อีกรอบนะ นี่คือเสร็จนะคะ จากนั้นก็ตัดเลย แน่ ทางนี้เรายังไม่เก็บทุกคน เราตัดแล้ว ทำไงดี เฮ้ย ไม่ได้มอง ไม่ได้มองเลย เฮ้ย เรายังไม่เก็บด้านนี้ ด้านนี้ก็จะได้ช่องเดียวไป ก็คือมัวแต่มองด้านนู้น แล้วเราก็ไม่ได้มองด้านนี้ <laughs> ด้านนี้ก็จะได้เป็นโบเดียวไป ด้านนี้ก็จะได้เป็นสองโบ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ตะกร้าของเรา สำหรับก้นตะกร้าแล้วก็บีบนะคะ ให้เขาเป็นทรงเหลี่ยมๆได้เลยนะคะ นี่ บีบไปตามไอ้นี่เขาเลยแบบนี้ อืม นี่ เขาก็จะเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมๆแล้วนะคะ นี่ ก็จะได้กระเป๋าเราหนึ่งใบ ตะกร้าหนึ่งเราหนึ่งใบนะคะ นี่ ไซส์นี้นะคะ นี่ เดี๋ยววัดให้ดูก่อนว่ากว้างยาวสูงเท่าไหร่ เราเอาสายวัดเราไปไว้ไหนล่ะคะเนี่ย นี่ไง วัดดูนะคะ กว้างยี่สิบเก้า ยาวสิบหก สูงยี่สิบสามนะคะ กว้างยี่สิบเก้า ยาวยี่สิบเก้า <laughs> พูดผิด ยาวยี่สิบเก้า กว้างสิบหก สูงยี่สิบสามนะคะ ไซส์นี้นะคะ ราคาส่งอยู่ที่ใบละแปดสิบบาทนะคะ ราคาส่งอยู่ที่ใบละแปดสิบ ส่วนราคาปลีกนะคะ ใครสั่งใบเดียวก็จะได้ในราคาใบ ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ พร้อมส่งนะคะ ใบเดียวก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะคะ ไซส์นี้ แต่ถ้าใครอยากได้นะคะ ไปลองขายดูนะคะ ไม่อยากทำเองแต่อยากสั่งไปขายลองดูนะคะ สั่งได้นะคะ ใบละแปดสิบบาท หรือท่านจะระบุลูกค้าจะระบุไซส์เอง ระบุขนาดเองก็ได้นะคะ ก็จะวัดมา ถ้าลูกค้าจะสั่งอ่ากระเป๋าลูกค้าลูกค้าอย่าวัดตรงขอบตะกร้ามานะคะ ลูกค้าต้องวัดก้นตะกร้า มาว่าก้นตะกร้าอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้ก้นตะกร้าอยู่ที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ตีไปยี่สิบเจ็ดเนาะ ยี่สิบเจ็ดนะคะ ปากเขาก็จะกว้างออกไปอยู่แล้วสองเซนนะคะ ทุกคนสองเซนยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เห็นไหม ก้นยี่สิบเจ็ด ปากยี่สิบเก้า เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนวัด วัดขอบปากแบบนี้ให้แม่ค้านะคะ ก็คืออยากได้ตะกร้า ยาวยี่สิบเก้าเซน กว้างสิบหกเซน แม่ค้าก็จะมาวัดเลย ก้นยี่สิบเก้าก็จะได้ใหญ่ออกไปอีกใช่ไหมคะ ก้นยี่สิบเก้า ทีนี้ปากก็จะใหญ่ออกไปอีก ก็จะไม่ได้ในราคานี้นะ ก็จะได้ในอีกราคาหนึ่งนะคะ ก็จะมีหลายไซส์หลายราคาแตกต่างกันไปนะคะ สำหรับไซส์นี้นะคะ ทางร้านเรานะคะจำหน่ายในราคาส่งใบละแปดสิบบาทนะคะ ราคาปลีกใบละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถ้าใครสนใจนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง หก นะคะ แอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ หรือช่องทาง Facebook ตะกร้าสานบ้านนาก็ได้นะคะ ตะกร้าสานบ้านนารูปโปรไฟล์บ้านนาบักเก็ตนะคะ บ้านนาบักเก็ตเนาะทุกคน ทักมาได้เลยนะคะ คุยรายละเอียดกันในแชทในไลน์ได้เลยนะคะ ใครสนใจเนาะ รับรองนะคะ สั่งร้านเราไปขายนะคะ ไม่มีขาดทุนแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เราจะเอาลายไหนมาฝากกัน กดติดตาม กดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ว่าลายต่อไปเราจะพาทำลายอะไรกันบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ